ไอ้ซัดมึงคิดว่ากูจะเปลี่ยน
อ๋อแม่ง
เดี๋ยวนะแปลว่ากูต้องใช้สามเลขเหรอ
โอ้ย
น่ารักไง
หรอ
เอ้ย เรื่องบุญคุณเว้ย
จริงเหรอ
เออ
หรอ สวัสดีครับอีกหนึ่งเทปนะครับผมอีกหนึ่งเทปของเราล่าท้าหีบวันนี้แขกรับเชิญรู้ว่าใคร
รู้
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
อ่ะสรุปต้องรู้หรือไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ ใครนะ
ถึงจะเปลี่ยนชุดแต่คนก็ยังรู้ว่ากูถ่ายวันเดียวกันเนี่ยมึงดูดิสร้อยอันเดิมเลยเห็นปะ เราจะมานั่งแบบว่าถ่ายวันละเทปเสียเวลา
ไม่ได้เศรษฐกิจพอเพียง
ถูกต้องเฮ้ย ไอ้เชี่ย
อ้าว
มึงแม่งยึดถือหลักวิธีที่มันแบบ
เป็นสากลโลก very good
เอาเป็นว่าวันนี้เรามีเล่นเกมกันว่าใครจะได้เป็นคนเปิดหีบรายการนี้พวกเราสองคนจะต้องมาทำ
เออ
challenge แข่งกัน
ผู้ชนะจะได้เปิดหีบและเป็นคนเลือกว่าใครจะได้ทำ mission กับแขกรับเชิญ
คือคนได้เปิดอ่ะไม่ใช่คนที่จะโชคดีเสมอไป
ถูก เพราะเราไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ย
จะเจอกับอะไร
จะเจออะไร
ส่งเข้ากติกาการเล่นเกม
และกติกาของเราวันนี้ก็คือ กติกาก็คือแต่ละเลขเนี่ยมันจะมีหินของมันอยู่ไม่ธรรมดา
คือการดึงออกธรรมดานี่มันแบบว่ามันธรรมดาเกินไป
มันง่ายไป
เราต้องมาใช้กติกาสากล
ในการเลือกว่าใครเริ่มก่อน
ถูกต้อง มา
เดี๋ยวออกเลย
กูดูมึงทำอันเนี้ยมาหลายรอบถ้ามึงพูดว่ามึงจะออกอะไรมึงจะอ่อนมัน
กูจะออกกรรไกร
กูจะออกค้อน
ได้
โอเค
เอ๊ะไอ้ซัดมึงคิดว่ากูจะเปลี่ยน เอาฝั่งจุดธรรมดาเลย1 2 3ไอ้สัตว์เอ้ยแพ้อยู่ดี
อ่ะกูชอบเลข9
ยากขึ้น
เบอร์9ครับ
ใช้มือที่ไม่ถนัดในตาถัดไป
โอ้สบาย
เลขเบิ้ล
โอ้โห
เฮ้ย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 3 3
ดึงออกอีกสามอันในตาถัดไป
ในตาถัดไปใช่ไหม3 3 3อีดอก
ไอ้เหี้ยแน่นปากเลยสัส
จับแล้วจับแล้ว One year later
เหี้ยฟั่มชัวร์
ไม่ฟาร์มหรอก19
ใส่กลับเข้าไปหนึ่งอันทันที
อันนี้อันเดิมเหรอ กว่าจะเอาออกมาได้ไอ้สัตว์
ไม่ได้เว้ยมันคนละ
มึงมันไม้ คือไม้มันไม่เหมือนพลาสติกอ่ะ
อันต่อไปมึงต้องดึงสองอันแล้วกัน
เออได้
ต่อให้เฮีย
มึงสามให้รอดก่อน
หนึ่ง
อ๋อแม่ง
เดี๋ยวนะแปลว่ากูต้องใช้สามเลขเหรอ
ฟิตฟิต
2 3 16
ใช้นิ้วเดียวเอาออกตาถัดไป
สองอันนะ
ง่ายไป
เบอร์อะไรอะ
31
ก่อกวนคนถัดไป
ว้า
การยาแต่
เฮ้ยนาฬิกาอะไรวะอ๋อ
เย้ ทันทีเหรอ โอ้ยเยอะ
รอแล้วเหรอ
5-3
สคิปสองตา
เอ้ยไปเว้ย หนึ่ง
ปัดจิ้งหรีดห้าครั้งแล้วมาหยิบ
ไป เอ๊ยิบ
28
หยิบเลข10ออกมา
เห็นปะใครๆก็ชอบเลข10
อ้าวง่ายเฉย
ปกตินี่ไม่ง่ายเลยนะเลขเนี่ย
ปกติ
เลข10เนี่ยทุกทีเลย
และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เฟยก็ชนะไป เอาล่ะทีนี้เรามาเปิดหีบ หีบดาวแล้วกัน ขอดูหีบดาวหน่อยครับ Insert filter ขึ้นมาอ๋อกูต้องเลือกก่อน
จะเล่นเองหรือไม่
ง่ายงั้นกูให้การทำ โอเคไปทำภารกิจกัน
เดี๋ยวก่อนยังไม่เล่นเปิดตัวแขกก่อน
กูสอนขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับคุณ
แยมมทิรา
กูเรียกกูรู้กูอ่านชื่อจริงไม่ออกแยมอะไรนะ
มาทิรา
มึงกับเขาใครสูงกว่า
โอ้ยแรงนะ
โอ้โหการรองเท้าอะ
ไม่สูง
ใส่เขาพาเหมือนหมากระเป๋าอะไอ้เหี้ย
โอ้ย
น่ารักไง
นี่ผมไปทริปล่าสุดก่อนโควิดด้วยกันมา Paris Fashion Week
ไอ้ชุดที่มึงใส่ไปนะรู้สึกยังไงตอนนั้นที่ต้องไปกับมัน รำคาญไหมมันพูดรู้เรื่องมั้ยเราคุยกับมันรู้เรื่องมั้ย
เอ้ยโอเครู้เรื่อง
เคยถามอะไรแปลกๆปะ
เช่นอะไร
มึงว่าฝนจะตกปะวะเคยถามกูเว้ยกูแบบทำไมวะคือสิ่งที่มันกลัวก็คือกลัวรถเปียก
งงสัตว์
มึงก็เปิดพยากรณ์ดูดิเหี้ยหน้ากูเหมือนนักข่าวพยากรณ์มั้งไอ้สัส
ก็มึงดูรู้เยอะไง
ไม่แต่บางคนมันแบบแค่ดมหรือว่าได้กลิ่นหรืออะไรเงี้ยมัน
จริงได้กลิ่นดินกลิ่นฝนแม่งรู้
อะไรเงี้ยมันจะรู้
กูแค่คิดว่ามึงจะฉลาดไงแต่จริงๆแล้วมึงโง่โง่โง่
แล้วเราไม่รู้เองอะ
แล้วมึงไม่รู้ได้ไง เจอแยมคือ กินเหล้า
กูบอกเลยเห็นอย่างนี้เนี่ยผู้ชายล้มมานับต่อนับ
ไม่ต้องพูด
ผู้ชายล้มไม่ให้แบบว่าแดกเหล้าเยอะนะเฮียนี่กระโดดถีบเลย
ไม่เก่งไม่ได้คนดื่มเก่งแต่เป็นคนเทสตัวเองได้
ไม่ก็อยู่อย่างเงี้ย
แจกคอ
อ๋อ
เหมือนในหนังเหรอ
ยกเลย
เดี๋ยวแยมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาเล่นเกมนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน
ห้ามชนเหรอ
ห้ามแตะตัว
5 4 3
Tinted dreams, wrinkle silk on my sheets. I don't see nobody but you. Boy, you got me hooked onto something. Who could say that they saw us coming?
แยมชนะ
แยมบอกเหมือนมานั่งเล่น TikTok
ใช่
ไม่เดี๋ยวคุยนิดหน่อย
3 2
ไม่มีเพลงอ่ะเพลงไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
Tinted
dreams,
wrinkle silk on my sheets. I don't see nobody but you. Boy, you got me hooked onto something. Who could say that they saw us coming?
พวกมึงอ่ะหน้าไม่เข้าเลยที่แยมชนะ
สุดยอด
คือว่า
ไม่มีใครชนะแยมได้
เพราะฉะนั้นสองคนก็ต้องแข่งกันหาผู้แพ้หนึ่งคน
อ่ะ
เอาแล้ว ถ้าแพ้ให้แยมตบหัวหนึ่งที
เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เล่นอ๋อ
Tinted dreams, wrinkle silk on my sheets. I don't see nobody but you. Boy, you got me hooked onto something. Who could say that they saw us coming?
การชนะ
เฮ้ยไอ้เฟยนั่ง
ดีหน้าผากไหมดีหน้าผากโอกาสพลาดน้อยนะมันได้ผากกูไม่กว้างกว้างกว้าง
เออจริง
เฮ้ย
เก็บเสียงไงเก็บเสียงไม่บู
ขอโทษนะ
เจ็บเหรอ
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้มาคุยกับแยมหน่อยคือเดี๋ยวมันจะมีแบบว่า10คำถาม
โอเค
ง่ายอาจจะไม่ถึง10
Quick question
เป็นคำถามสั้นๆให้เลือกระหว่าง2อย่างแล้วก็เดี๋ยวจะสลับกันถามเอาล่ะคำถามแรกเราจะเริ่มแบบจากซับซ้อนก่อนให้เลือกระหว่าง skinhead กับโกนคิ้ว
ไอ้อะไรวะเนี่ย skinhead
ไม่เราจะได้ใส่วิกไง เพราะถ้าเขียนคิ้วมันตลกอ่ะ
สักก็ไม่ได้แค่สักมันก็
ก็แปลกเหมือนกันมันมีขนอ่ะเออ
ได้มันไม่มีขนอุยมันไม่มีขนอุย
คนอุ้ยเหี้ย
อยู่กับคน introvert หรือ extrovert
ชอบอยู่คน extrovert มากกว่าบางทีเราก็ไม่ได้แบบพูดเก่งขนาด
หรอ
เอ้ย
เรา introvert เลย extrovert
ตรงกลาง
ค่อนไปทางไหนมากกว่า
มักจะอยู่คนเดียวมากกว่า
ปกติเวลานัดกับเพื่อนเนี่ยเราเป็นคนไปรอเพื่อนหรือเพื่อนรอ
หลังๆให้เพื่อนรอ เพราะเมื่อก่อนเราไปก่อนแล้วแม่งเราต้องรอเออ
คือสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นคนตรงต่อเวลา
เราไปพวกมันก็ไม่ตรงต่อเวลา เราก็เลยให้มันรอเราบ้าง
สมมตินัดเพื่อนบ่ายโมงตอนนี้เราไปกี่โมง
5 โมง
หนังแอคชั่นหรือหนัง comedy
comedy
อ่ะแล้ว comedy กับโรแมนติก
comedy จริงๆชอบ romantic comedy
หนังแบบว่าที่ชอบที่สุดในดวงใจอ่ะ
หนังโป๊
ไม่
หยาบคายอ่ะการที่ไม่ชอบเลย
คือตอนเด็กๆชอบ Night at the Museum หลังๆชอบ
เชี่ย
ใน Netflix จะชอบ Grace and Frankie เคยดูป่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยว่ะ
เป็นยังไง
ไปดูไป
เดี๋ยวไปดูอ่ะ
เป็นยังไง
ไปดู
บอกไว้
เป็นหนังใน Netflix
ก็คือ Netflix เข้าได้รายการเรา Netflix เข้าได้เหมือนกัน
เผื่อ
เออ
จ้างกลับมาจ้างด้วยนะ
ได้ได้ได้
ได้
ได้
ได้หมดเลยเพราะว่า
มันก็เรื่องบุญคุณเว้ย
อืม
คำถามต่อไปเป็นคนปกติแล้วเป็นคนตื่นเช้าหรือตื่นสาย
มันแล้วแต่ว่ะเพราะมันแล้วแต่จริงๆบางทีก็ตื่นแบบ8-9
อ่า
โมงแต่บางทีก็ตื่นแบบเที่ยงไปเลยอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าความเหนื่อยคือ
อืม
ถ้าไปต่างประเทศอ่ะคืออย่างเนี้ยเวลาจะไปต่างประเทศหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยจะตื่นเช้ามาก
อืมไม่นะ
ไม่เหมือนเดิม
เที่ยวเนี่ยไม่โควิดเนี่ยเป็นสายย่อสายแบบไป dance หรือว่าเป็นสายแบบนั่งไขว่ห้างจิบไวน์จิบแชมเปญ
ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่เรา comfortable เราอยู่กับเพื่อนที่เรารู้จักสนิทอะไรเงี้ยก็จะเป็นสายย่อ
อ่า
ให้แบบงานแบบว่างานสังคมทั่วไปก็คง
เออเออ ถ้าเราไม่ได้อยู่คนที่สนิทเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะแบบ
อ่า นิ่งๆหน่อย
นิ่งๆหน่อยก็ธรรมดาวะทุกคนก็
อืม
แล้ว
เป็น
ปกติ
โดยส่วนใหญ่อะเที่ยว10 ครั้งอะ
ย่อ
ลุกไปเต้นกี่ครั้ง
แปด
กูว่าใช่แหละ
indoor หรือ outdoor
ต้องคิดดีๆนะ indoor
ทำไมอะอายเหรอ
กลัวดำเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราไม่อยากไหม
อ๋อ
เราไม่ได้เป็นคนแบบว่าเล่นกีฬาอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
เป็นคนแบบไม่ออกกำลังกายเลย
จริงเหรอ
เออ
เหรอ เหรอ ให้เลือกเส้นกับข้าว
ข้าว
ต้องบอกด้วยบ้างว่าทำไม
บอก ก็ชอบ
ก็ชอบ <laughs> ไม่ชอบเส้นเพราะมันแบบชอบกระเด็นใส่หน้า
อ๋อ
ใช้ส้อมไม่ได้เหรอ
เออเนาะ
เออพอละกูว่าขี้เกียจคุยแล้วตอนนี้
คำถามสุดท้ายติดเกาะ
คุณมีปืนอยู่กระบอกหนึ่ง
ติดเกาะกับกูกับมันสามสองสาม
ยิงทั้งสองคนก่อนเลย รำคาญโคตรมากยิงแม่งเลย
แล้วก็มีกระสุนอยู่นัดเดียว
ก็ให้ยืนซ้อนกัน ได้ปะมันต้องทะลุบ้างเหรอวะ
มึงอยู่ตอนเทปที่แล้วเปล่าวะไอ้เหี้ย
มีปืนหนึ่งกระบอก
หนึ่งกระบอก
กูว่ามันให้เรายืนซ้อนกันในสัตว์แล้วมันยิง
ไม่ยิงนะบ้าง
ไม่เอาไม่ยิง
โอเค
เหี้ย
จัด
ให้ยิงได้แค่คนเดียวให้ยิงได้แค่คนเดียวไม่ได้แปลว่าอีกคนหนึ่งอ่ะจะไม่ฆ่านะแต่ยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อนอันตรายสุด
พี่เฟยก่อนแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเหตุผลเพราะอีกคนก็ต้องตายอยู่ดี
สมมติว่าเราอยู่แค่3คนมันก่อนอยากอยู่คนเดียวไม่เหงาหรอ
ไม่
ผม introvert
ใช่ introvert จริงๆถ้าจะฆ่าคงไม่ฆ่าเลยอ่ะ
นี่ไม่ทันแล้วแย่ สมมุติว่าอยู่กลางถนน
ซอมบี้วิ่งไล่ตามมาข้างหลังมีรถ2คันจอดอยู่คันหนึ่งเป็นรถที่เฟยขับอีกคันหนึ่งเป็นรถที่การขับให้เลือกขึ้นได้1คัน
คิดว่าไปกับใครแล้วรอด
เอาพี่การก็ได้ พี่การแม่งชอบขับรถเก่า รถเก่ากลางทาง เออง่ายกว่าปะใช่
ชนะแล้วเว้ย
ชนะไปเถอะไม่งั้นวันนี้ไม่จบอ่ะ
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างมีอะไรบ้าง
อ๋อตอนนี้ละครกำลังออนอยู่พฤษภาธันวารักแท้แค่เกิดก่อนนั่นกับน้องริว
ธุรกิจมีไหม
ขายแบบสร้อยห้อยมือถืออย่างนี้
อ๋อน่ารักน่ารัก
กุ๊กกิ๊กเป็นเทรนแบบ
เราเป็นคนห้อยเราเป็นคนแบบร้อยเองป่ะ
ร้อยเองเคนโดเจนเนอร์ใส่นะ แต่ไม่ได้ใส่ของเรานะ
อ๋อ
อันนี้มุกจากไหน
มุกแท้นะเว้ย
อเมริกาใต้
เอาวันนี้ก็
ขอบคุณมาก
ขอบคุณแยมมากที่มาแล้วก็ มาเล่นๆโง่ๆไปกับพวกเราแล้วก็มาดีดหัวกูนะครับ ขอบคุณแยมมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากให้กดไลค์กด Subscribe ช่องKARNFOEI หน่อย
ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ KARNFOEI นะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
พูดว่าล่าท้าหีบ
ล่าท้าหีบค่ะ
สนุกวันนี้
ล่าท้าหีบค่ะ
โอเค
เหนื่อยมาก
คือกูว่ากูเก่งอ่ะเอาพุ่งตรง เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยคำถามเนี้ยขี่ช้างหรือจับตั๊กแตนไปเขียนเหี้ย